ครับ วันนี้ เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถยนต์นิสสันอเมร่านะครับ เป็นรถอีโคคาร์นะครับ
เปลี่ยนด้วยตัวเอง
เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ ในการเปลี่ยนก็จะมี น้ำมันเครื่อง อุปกรณ์จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนเชลนะครับ แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีประเก็นนะครับ ประเก็นรองนะครับ แล้วก็ ประแจบล็อกเพื่อขันกรองนะครับ ขันกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ครับในกรณีที่ เราไม่มีแท่นขึ้นนะครับ เราก็ใช้ แม่แรงนะครับ แม่แรงในการดันขึ้นเพื่อลอดเข้าไปท้องรถนะครับ เพราะว่า รถยนต์นิสสันเป็นรถเก๋งเป็นรถขนาดเล็กนะครับ เราไม่สามารถจะเข้าไปข้างในได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับ เรา เนื่องจาก รถเป็นรถเล็กนะครับ เราไม่สามารถเข้าใต้ท้องรถได้นะครับ เราก็ จะขึ้นแม่แรงนะครับ ขึ้นแม่แรงก่อนนะครับ ถ้าท่านไหนมีที่ขึ้นนะครับ ที่สามารถ ล้วงมือเข้าไป เอาตัวเข้าไปขันน็อตข้างล่างได้ ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นแม่แรงนะครับ ขึ้นแม่แรงนะครับ ตอนนี้ครับ เพื่อให้ท้องรถมันสูงขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถลอดเข้าไปขัน จุกน้ำมัน ได้นะครับ มันได้พอประมาณแล้วเราก็ เอาไม้เข้าไปรองนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เอาไม้ไปรองไว้ ไม่ได้อยู่ นิดเดียว นี่ก็ พอแล้ว เอาได้แล้วมั้งบัดนี้ ก็ เปิด ด้านของเก๋งรถนะครับหัวรถนะครับ แล้วก็ขันตรงจุกเปลี่ยน น้ำมันเครื่องคลายออกนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับคลายออกเฉยๆนะครับ กลัวสิ่งแปลกปลอมร่วงลงไปนะครับ ครับจุดที่คายน้ำมันเครื่องก็คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะใช้ประแจเบอร์14นะครับ ในการขันคลายออก น้ำมันเครื่อง แล้วก็ กรองน้ำมันเครื่องนะครับเป็นตัวนี้ครับ เราก็ต้องขันออกนะครับ มันก็จะลำบากหน่อยๆเพราะว่า เราไม่มีแท่นที่ขึ้นนะครับ พอก่อน จะส่องมาเลย
ก็กำลังส่อง
เห็นไหม นี่นะครับ จะเป็นการเอาน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับจะประมาณ3 ลิตรนะครับ น้ำมันเครื่อง ผมใช้เชลนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำมันเครื่องอีโก้คาร์นะครับขนาด3 ลิตร พอดีเหมาะสมก็คือ1 แกลลอนนะครับ เงียบนี่ เห็นปะ
เห็น
ครับต่อไปก็เราก็จะมาขันกรองน้ำมันเครื่องออกนะครับ โดย เราใช้บล็อกนะครับ บล็อกอันนี้ หรือว่าสามารถใช้มือขันออกได้นะครับ ขันออกนะครับ มันก็จะเลอะนิดหนึ่งนะครับ
ตัวนั้นทิ้งเลยเหรอ ทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเอาใหม่
ล็อกเลยบอก ส่วนกรองที่ถอดออกนะครับ ก็เราก็ ทิ้งนะครับ ส่วน
พอเราเปลี่ยน
ถ้าเพราะว่าเราจะเปลี่ยนใหม่คือเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ซื้อมาก็สามารถใช้ตัวเดิมได้นะครับ ส่วนใหญ่คนที่เปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยน
น้ำมันเครื่องแล้วก็กรอง
น้ำมันเครื่องหนึ่งครั้งแล้วก็กรองหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าจำเป็นก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสองครั้งกรองก็ ยังใช้ได้อีกก็เอาไว้ตรงนั้นไม่ต้องเปลี่ยนออกนะครับ
แต่ให้ดีก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนกรองไปด้วย
ใช่ เพราะว่าน้ำมันเครื่องจะได้สะอาดนะครับ ก็ ยังสะอาดอยู่นะครับสามารถใช้ได้อีก นะครับ
แต่เราจะทิ้ง
แต่เราจะเปลี่ยนแล้วก็นำทิ้งเพราะว่าเราซื้อ ตัวใหม่มาแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะทิ้งนะครับ ก็ ซื้อจาก แอปออนไลน์นะครับก็ ประมาณ60กว่าบาทนะครับ ถ้าที่ร้านก็น่าจะ 70-80 หรือว่าไม่เกิน100นะครับ ต่อมานะครับ เราจะใส่กรองนะครับ ก็คือจะแกะ ถุงตัวนี้ออกนะครับ ครับนี่ แกะออก แล้วก็มาขัน แล้วก็มาขันเข้าตรงเดิมนะครับ เราขันเข้าไปตรงกองนี้ครับ ของน้ำมันเครื่องครับ ขันเข้าไปครับ ขันเข้าไปแน่นพอตึงมือนะครับ พอประมาณนะครับ อย่าแน่นมากแล้วครั้งต่อไป ก็จะขันไม่ได้นะครับ ถ้าแน่นมาก
ไม่ร่วงออกแล้ว
จะเปิดดีกว่า ก็เนื่องจากบล็อกเรา สั้นเกินไปแล้วไม่มีด้ามบล็อกนะครับ เพราะว่า เป็นบ้านๆแล้วไม่ใช่ร้านนะครับ หาอุปกรณ์ เครื่องมือที่มีอยู่ภายในบ้านขันเข้ากัน ก็ลำบากนิดหน่อยนะครับ ครับต่อมานะครับก็ จะขันปิดตรงรูน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อทำการ เติมน้ำมันเครื่อง ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะปิดนะครับ อันนี้ เรามองไม่เห็นก็จะลำบากนิดๆนะครับ ใช้สัมผัสนะครับ อันนี้ขันพอตึงมือเหมือนกันนะครับ ถ้าขันแน่น เกลียวสึกเกลียวปีนเกลียวแล้วก็แย่เลยนะครับตัวนี้ ต้องไปที่ร้านก็ต้องได้สั่ง ลำบากอีกนะครับ ขันพอตึงรู้สึกว่าอยู่แล้วก็พอนะครับ ครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาด การเช็ดทำความสะอาดก็คือเวลาเราเติมน้ำมัน เครื่องลงไปข้างบนนะครับ ถ้ามันไม่แน่นมันก็จะมีการรั่วซึมเราก็จะเห็นรอยรั่วซึม ออกมานะครับ เป็นวิธีการตรวจเช็ค ของเรานะครับ ต่อมานะครับการเปลี่ยนการเติมน้ำมันเข้าไปนะครับน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็จะมาดึงคันชักตัวนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้อากาศมันเข้าง่ายนะครับ แล้วก็ใช้ ขวดโค้กมันจะพอดีนะครับ ฝาขวดเครื่องดื่ม โค้ก ไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มแล้วก็เปิด การเทนะครับการเท ก็คือเอียงข้างเทนะครับ3 ลิตรเทลงไปให้หมดเลยนะครับ ค่อยๆเทลงไปนะครับ เทลงไปนะครับ เพราะว่านิสสันอเมร่า เขาจะใช้น้ำมันเครื่องแค่3 ลิตรนะครับ ครับหลังจากเสร็จแล้วก็เราก็ปิดนะครับปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ดึง ที่ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องขึ้นดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ การดูน้ำมันนะครับ มันจะมีขีดโลนะครับขีดล่างขีดโล ตัวนี้ไฮสูงสูงเกินไปนะครับ น้ำมันเครื่องจะอยู่ประมาณครึ่งนะครับครึ่ง พยายามอยู่ครึ่งนะครับ ถ้าไฮน้ำมันเครื่องก็จะล้นออกมานะครับ ถ้าต่ำเกินไปก็ไม่ดีนะครับน้ำมันเครื่องจะน้อยนะครับ ครับก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินขีดไฮนะครับ ครับ ต่อมาก็สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องดูนะครับ
ทดสอบ
ฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ว่าปกติไหม แล้วก็จด แดงๆนี่ครับ จดรายละเอียดดูเรือนไมล์ ว่าถึงเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ควรเปลี่ยนที่เท่าไหร่ ในระยะทางนั้นนะครับ ประมาณ น้ำมันเครื่องชุดนี้ประมาณ 12,000 กิโลนะครับ จะเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จดระยะที่เราเริ่มเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็คำนวณไปนะครับ คำนวณไป ให้มันถึงอีก 12,000 กิโลค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็น 13,800 กิโลนะครับ 13,000 14,000 กิโลนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ตรวจเช็คตรงที่เราขันออก ตรวจเช็ครอบสุดท้ายนะครับ ว่ามีน้ำมันเครื่องย้อยซึมออกมาไหม ใช้มือหรือว่าใช้ผ้าเช็ดดู นะครับ ว่า มีปัญหาเกี่ยวกับตรงกรอง ตรงที่เราเปลี่ยนสูบน้ำมันเครื่อง นะครับ ก็เช็คดูตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ ปกติถ้าสตาร์ทเครื่อง ถ้ามันไม่แน่นมันก็จะมีน้ำมันซึมออกมานะครับ ก็ เมื่อตรวจเช็ค ชัดเจนดูแล้วดูละเอียดแล้วว่าไม่มี ก็ถือว่า โอเคนะครับ ครับ การเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถยนต์นิสสันนะครับ รถเก๋งของเราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปร้านที่ช่างนะครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งต้องไปที่ ช่างตลอดนะครับ เราก็สามารถทำเองได้นะครับ เพื่อ เรามีรถเราก็ต้องมีความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์เราไม่สามารถทำได้ เราก็ไปที่ร้านครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ คงมีประมาณนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เกษตร 314 นะครับ เกษตร 314 ขอบคุณครับ